โอเคค่ะเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้สิ้นเดือนค่ะ <chuckles>
ลูกค้าเยอะใช่ป่ะ
ค่ะ
ล่าสุดที่เคยวันออนวันกับทิปก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการสอบทานสลิปเนาะ
ค่ะ
แล้วก็หน้าที่ของผู้สอบทานสลิป ตอนนี้ก็ เข้มงวดขึ้น ตรวจสอบสลิปทุกใบเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วเดี๋ยววันเนี้ยค่ะก็จะมาวันออนวันทิปเกี่ยวกับเรื่องการรับเช็ค
ค่ะ
สาเหตุที่ต้องมานั่ง one on one กันใหม่ ก็คงจะทราบดีเนาะ4 เดือนติดติดกันเลย4 เดือนติด สำหรับ ความผิดพลาดเรื่องการรับเช็คซึ่งทางผู้บริหารนะคะตอนเนี้ยเขาจะเข้มงวดมากเกี่ยวกับเรื่องการรับเช็ค คือมันเป็นความเสี่ยงค่อนข้างเสี่ยงสูงนะคะตอนนี้พี่อยากทราบว่าทิปอะมีความรู้ความเข้าใจยังไง ทำไมมันถึงได้หลุดไปได้ติดต่อกันทิปเข้าใจเรื่องการรับเช็คยังไงบ้าง
ค่ะก็รับเช็คจากลูกค้าก็ตรวจสอบตั้งแต่วันที่ การสั่งจ่าย ตัวเลขตัวหนังสือ
อืม
การถ้าลูกค้า สั่งจ่ายเงินสดแต่ไม่ได้ขีดคร่อมอะไรเลยก็คือคนที่ถือเช็คมาสามารถเบิกเงินสดได้
เออก็เข้าใจ
ค่ะ
step เนาะเออ
ค่ะ ค่ะ แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถ้าลูกค้าขีดคร่อม แต่ไม่ได้ขีดหรือผู้ถือก็อันนี้คือเข้าบัญชีตามคำสั่งผู้ถือเช็คมา
อา
ค่ะแต่ถ้า
ก็ได้อยู่โอเคค่ะ <chuckles>
ค่ะ ถ้าขีดคร่อมแล้วขีดหรือผู้ถือด้วยอันนี้ก็ต้องดูว่าเขาสั่งจ่ายชื่อใครก็ต้องเข้าบัญชีตรงตามชื่อ
อืม
ผู้ที่ถูกสั่งจ่ายหน้าเช็ค
เออก็ทราบเนาะว่า
ค่ะ ใช่
ขีดคร่อมนะคะแล้วเขาสั่งจ่ายชื่อมาแล้วขีดหรือผู้ถือ
ค่ะขีดคร่อม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องจ่ายชื่อให้ตรง
แล้ว
หน้าเช็คลูกค้าที่เข้าบัญชี
หน้าเช็ค ค่ะ
ค่ะแล้วไงต่อ
ค่ะ แล้วถ้าขีด Account Payee
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือต้องเคร่งครัดโดยก็ต้องเข้าตามชื่อที่สั่งจ่าย
บนหน้าเช็ค
โดยเฉพาะเลยใช่ค่ะเปลี่ยนแปลงไม่ได้
อืมค่ะ แล้วยังไงอีก
ค่ะแต่ถ้าเป็นการสั่งจ่ายชื่อ หน้าเช็คแต่ว่าเข้าบัญชีร่วม
ค่ะ
นายกและนายขแต่สั่งจ่ายชื่อนายกคนเดียว
หน้าเช็คจะเป็นชื่อคนเดียวถูกไหมคะหน้าเช็คเป็นชื่อคนเดียวแล้ว
อาใช่ก็คือชื่อคนเดียวแต่ด้านหลังอะค่ะต้องสลัก
หน้าเช็คชื่อคนเดียวแต่เข้าบัญชีกี่คน
ต้องการ ค่ะ เข้าบัญชีสองคน
เข้าบัญชี
ค่ะ
ร่วมอะค่ะ
บัญชีรวม
ค่ะ
ด้านหลัง ชื่อหน้าเช็คอะค่ะผู้ที่ชื่อหน้าเช็คอะค่ะต้องเซ็นด้านหลังด้วยว่ายินยอมให้เข้าบัญชี เลขที่นี้แล้วก็เซ็นกำกับ
สลักบนหลังเช็คหลังด้านหลังเช็ค
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะสลักบนหลังเช็คด้วย
ค่ะ อา
ใช่ค่ะ
แล้วประเด็นสิ่งที่เราเจอผิดพลาดอะ เพราะสาเหตุอะไรอะ อะยังมีอีกข้อหนึ่งที่เจอผิดอยู่ประจำ
อีกข้อหนึ่ง ก็คือ
อะ
ลูกค้าสั่งจ่ายหน้าเช็คเป็นห้างหุ้นส่วน
อะค่ะห้างหุ้นส่วน
ห้างหุ้นส่วนแล้วก็ขีดหรือผู้ถือ
อะค่ะ
แต่ว่ามาเข้าบัญชีบุคคลธรรมดา
ซึ่งจริงๆอะมันจะต้องเข้าให้ตรงกับหน้าเช็คอยู่แล้วแต่อันเนี้ยเขาเป็นข้อยกเว้นได้ใช่ไหมคะตี
หน้าเช็ค ค่ะ อืม
Account Payee จ่ายเป็นชื่อร้านขีดหรือผู้ถือ
ค่ะ
ยกเว้นว่าที่สามารถเข้าได้แล้วที่นำเข้าประจำอย่างเงี้ยที่ผิดๆมาเนี่ยอะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
ติดตรงไหน
ลูกค้าจะต้องเซ็นสลักหลัง คือเจ้าของหจกนะคะต้องเซ็นสลักหลังด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะแต่ว่า บางทีอาจจะแบบหลุดไปบ้างเพราะว่าลูกค้าเอามาเข้าแบบเป็นจำนวนมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่บางทีเราก็
เท่ากับว่าหลุดแต่ทิปมาทราบอยู่แล้วถูกไหมคะทราบอยู่แล้วว่าถ้าจ่ายเป็นชื่อร้านใช่ไหมคะแล้วคีย์ตี
หลุด ใช่ใช่ ค่ะ
Account Payee Cost น่ะค่ะแล้วก็ขีดหรือผู้ถือ
ถึงที่ ค่ะ
สิ่งที่เราจะอนุโลมได้ก็คือลูกค้าต้องเซ็นสลักหลังแต่นิดหนึ่งการที่เขาเซ็นสลักหลังอะ
ลูกค้า ใช่ค่ะ
ในมีในมาอะไรพวกเนี้ยมาเซ็นสลักหลังได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
ใช่เพราะ
เพราะว่า อ่า ลายเซ็นน่ะค่ะมันต้องตรง ตามที่เขาให้ไว้ด้วยอะค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่อย่างที่อย่างเคสเราอะ จิระบุญมาถูกไหมคะจิระบุญมาแล้วตี
อืม
Account Payee แล้วขีดหรือผู้ถือเป็นห้างหุ้นส่วนใช่ไหมคะแล้วคุณสุรชัยอะจะต้องเซ็นด้านหลัง
แต่เขาไป อาค่ะ ค่ะ
ที่คุณสุรชัยเซ็นด้านหลังเนี่ยเพราะ
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของ
อะไร อ๋อใช่เพราะใช่เขาเป็นเจ้าของทะเบียนการค้าน่ะค่ะ
หจกอันนี้
ระบุว่าคุณสุรชัยเนี่ยเป็นเจ้าของเราถึงอะอนุโลมให้เข้าได้แต่เราต้องพิสูจน์นิดหนึ่งว่าหจก.จิระบุญมาเนี่ยหรือร้านจิระบุญมาเนี่ยในทะเบียนการค้าน่ะคือใครเราทราบว่าเป็นคุณสุรชัย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อะเช็กคุณสุรชัยอะจะมาค่อนข้างเยอะถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
จะมาค่อนข้างเยอะบางที Pay in 1ใบเนี่ยมาทีเป็นสิบๆใบ
ใช่
เราก็ต้องตรวจสอบให้ดีคือต้องรอบคอบนิดหนึ่งเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสาขาเราเนี่ยมีอยู่แค่2เจ้าแค่นั้นที่ส่วนใหญ่มาเข้าประจำก็คือจิระบุญมาร้านหรือห้างหุ้นส่วนเนี่ยค่ะกับลิ้มเป็งเส็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เดือนแรกที่เราเจอก็คือลิ้มเป็งเส็งอะค่ะที่ไม่ได้เซ็นสลักหลังมาเดือนต่อมาลิ้มเป็งเส็งเนี่ยจะรู้แล้วแล้วลิ้มเป็งเส็งเนี่ยก็คือเราก็
อืม ค่ะ
พิสูจน์แล้วว่าคุณณัฐฐาอะค่ะเขาเป็นเจ้าของอยู่ในทะเบียนการค้าอันนั้นเราก็เลยเป็นข้อยกเว้นที่สามารถเข้าบัญชี
ค่ะ
คุณณัฐฐาได้ทั้งที่หน้าเช็คอะมันตี Account Payee มาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ตี Account Payee มาแล้วก็เป็นชื่อร้านลิ้มเป็งเสงถูกไหมคะแล้วก็ขีดหรือผู้ถืออันนั้นก็คือ หนึ่งบัญชีแล้วที่เข้าที่เราประจำ
ค่ะ
บัญชีที่สองก็คือบัญชีจิรบุญมาคุณสุรชัย
เวลาบุญมา
นั่นแหละค่ะก็ทิพย์ก็ทราบว่าต้องทำยังไงถูกไหมคะต้องเซ็นสลักหลังถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วที่มันผ่านมาก็คืออยากให้ทิปอะรอบคอบนิดหนึ่ง เพราะเราอะโดนสาขาเราอะโดนเพราะมันติดๆกันเลย3-4เดือนเออ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นพี่ก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่ง อาจจะไม่แบบว่าเข้มงวดเท่าที่ควร ไม่จี้เท่าที่ควรไม่ได้ตรวจสอบเช็ก ทั้งหมดก่อนที่น้องจะไปแคปเช็คนะคะแต่เนี้ยเราต้องมาทำสัญญากันแล้วนะที่ว่าต่อไปนะ
ค่ะ
ห้ามผิดเด็ดขาดเลยเออ
ค่ะ
ถ้าผิด จะต้องทำยังไง
ถ้าผิด
อืมอยากให้ทิป commitment มาว่าเราจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย อืม
ค่ะ
เอาในความคิดของทิปว่าถ้าฉันผิดอีกในเดือนที่5เนี่ยฉันจะต้องเป็นยังไงบ้างฉันจะต้องยอมรับยังไงเออ
ก็ ก็ จะพยายาม คือจะพยายามแบบตรวจสอบให้ช้าลงค่ะคือด้วยความที่อาจจะแบบว่าเป็นคนแบบ
ทำงานเร็ว
เร็วไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะช้าลง
เร็วเอาเร็วเร็วแต่ว่าเราผิดพลาดเอาช้าแต่ชัวร์ดีกว่าเออเอาช้าแต่ชัวร์ดีกว่าไอ้บทลงโทษน่ะเรามีกันแล้วใช่ไหมคะเราเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วว่าต่อไปนี้
ด้วย ค่ะ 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 ค่ะ
จะไม่พลาดจะพยายามทำอะไรที่มันรอบคอบกว่านี้ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังมีอีกข้อหนึ่งไม่ใช่ว่าแค่ ตี Account Payee ชื่อร้านชื่ออะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วอย่างเช่นอะถ้าอย่างที่ทิปบอกอะค่ะว่าเขาตี Account Payee มาแล้วจ่ายชื่อคนเดียว
ค่ะ
อืม พี่จะเน้นนิดหนึ่งถ้าชื่ออะจ่ายชื่อคนเดียวใช่ไหมคะแล้วไปเข้าบัญชีที่เป็นบัญชีร่วม2คนนะคะคือในกอที่อยู่หน้าเช็คอะค่ะเขาจะต้องเซ็นยินยอมว่าข้าพเจ้ายินยอมให้เข้าบัญชีเลขที่นี้ชื่อบัญชีร่วมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลงว่าเป็นเลขที่เช็คอะไรจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วในกรเนี่ยก็เซ็นสลักหลัง
ค่ะ
คือเซ็นด้านหลังเช็ค แล้วการเซ็นด้านหลังเช็ค Pay in ที่นายกนำมาเข้าเนี่ยจะต้องตรงกับลายมือชื่อที่เซ็นด้านหลัง นะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยซึ่งบัญชีที่ว่าจ่ายคนเดียวเป็นบัญชีร่วมเนี่ยอันนี้ยังไม่พลาด
ค่ะ
เพราะที่ไม่พลาดเพราะยังไม่มีใครเอามาเข้าเออยังไม่มีใครเอามาเข้าแต่จิระบุญมาเนี่ยมาประจำ
ยังไม่เคยเจอ อ๋อค่ะ
พี่อยากให้ทิปมารอบคอบมากกว่านี้ นะคะพี่ก็ไม่ได้โทษทิปคนเดียวพี่ก็จะมีส่วนผิดด้วยที่ไม่ได้ตรวจเช็คอะไรทุกทุกครั้งไงที่ทิปเอาไป
ใช่
cap มาค่ะต่อไปเนี้ยเรามาทำสัญญากันแล้วพี่ก็จะช่วยน้องน้องก็ต้องช่วยพี่ดูแลด้วยนะคะพี่จะตรวจก่อนก่อนที่ทิปมาจะเอาไป
ค่ะ
cap
ค่ะ
เห็นไหมคะไม่ว่าเฉพาะทิปคนเดียวอะคนอื่นพี่ก็บอกแล้วว่าก่อน cap เช็ค พี่ต้องตรวจก่อนนี่มันเป็นวิธีการที่พี่แบบต้องแก้ไข แก้ไขโดยที่พี่ต้องเข้าไปตรวจก่อนด้วย ถ้าปล่อยให้น้องเข้าทั้งระบบ FD แคปด้วย โดยที่พี่ไม่ได้ไปตรวจเช็คหรืออะไรเงี้ยสิ่งที่มันผ่านมาก็คือมันผิดไงแล้วมันก็พลาด
ค่ะ
พอพลาดเสร็จมันไม่ใช่ว่าทิปเสียหายคนเดียวไม่ใช่ทิปเสีย self คนเดียวที่พี่แบบเฮ้ยทำไมผิดอีกแล้วเงี้ยพี่โดน point พี่เช็คใบหนึ่งถ้าหลุดไปน่ะก็600แล้ว แล้วไหนจะอะไรอีกอะพอมันผิดไปมันเป็นความเสี่ยงผู้บริหารเขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมันผิดหลายๆด้านด้วยไงเออ
ค่ะ
เป็นความเสี่ยงสำหรับองค์กรเราด้วยไม่ใช่แค่เราไหนจะไปทั้งพี่ทั้งผู้การทั้งเขตมันเสียหมดไม่ใช่ว่าทิปเสียคนเดียวนะทิปแทบจะไม่เสียอะไรเลยด้วยซ้ำพี่อะเจ็บปวดที่สุดเลยเออฝากนิดหนึ่งนะอืมได้แล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
อาเรื่องเนี้ยเราเคยพูดกันไปแล้วด้วยแต่อันเนี้ยเดี๋ยวมันต้องทำเหมือนแบบตักเตือนนิดหนึ่งนะโอเค
ค่ะ
คงไม่เป็นไรนะ
ใช่ค่ะ
ยังไง
ก็จะแบบพยายาม
อืม
รอบคอบมากขึ้นแล้วก็ ละเอียดช้าลง
ได้
ค่ะ
เออค่ะ ก็งั้นก็เดี๋ยวคราวหน้าตั้งแต่ต่อไปเนี้ยเดี๋ยวพี่จะสังเกตดู ว่าทิปจะตรวจก่อนเปล่านะคะถ้าเรานะถ้าทิปมีหน้าที่
ได้ค่ะ
cap เช็กอะค่ะก่อน
ค่ะ
cap ทิปก็เปิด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 ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้แต่ยังไงอะพี่ต้องตรวจอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่งั้นเดี๋ยววันนี้พอดีเดี๋ยววันนี้มันหยุดติดต่อกัน3วันเดี๋ยวจะรีบกลับต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวพี่ไม่รบกวนนะแต่อย่าลืมนะ
ได้ค่ะ
มีลายลักษณ์อักษรแล้วว่าเข้าใจทิปเข้าใจแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจแล้ว
แล้วเดี๋ยวพอนั่น น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าแล้วที่มันจะขึ้นต้นเดือนใหม่ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องอะไรที่พี่ต้องมาโค้ชทิปอีกหลายเรื่องเลยที่เขาสื่อสารมาไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
PDPA ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบัญชีผ่าน S2S นะคะก็เดี๋ยวเป็นสัปดาห์หน้าเดี๋ยววันที่เท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะแจ้งทิปอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ก็แค่นี้นะขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ